การโกงของไทยไม่ลดลง ปปช.ทำงานดีหรือห่วย ดัชนีชี้วัดสะท้อนภาพการทำงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทนหรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์
หลายฝ่ายออกมาสะท้อนปัญหาคอร์รัปชันในประเทศว่ามันจะดีขึ้นได้อย่างไร เพราะจนวันนี้เรายังควานหาตัวเองไม่เจอเลย หน่วยงานและองค์กรทำหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตทั้งหลายแหล่ แม้แต่สำนักงานปปช.เองก็เถอะ กว่าจะตรวจสอบลงโทษขบวนการทุจริตคอร์รัปชันแต่ละเรื่องได้ ก็ล่วงเลยชนิดที่จำไม่ได้แล้วว่า เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ปีไหนพ.ศ.ไหน ทำไมดัชนีคอร์รัปชันไทยไม่กระเตื้องวันก่อนมีโอกาสไปฟังสัมมนา แนวทางการพัฒนาและส่งเสริมบรรษัทภิบาล คู่สัญญาหน่วยงานของรัฐ ที่สำนักงานปปช.จัดขึ้นที่โรงแรมกราฟกรุงเทพ ได้รับฟังข้อมูลอันชวนคิด จากคุณอนิวัฒน์โพประเสริฐ ผอ.สำนักพัฒนาและส่งเสริมธรรมาภิบาล สำนักงานปปช.ที่กล่าวถึงสถานการณ์การทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยที่วัดจากดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ ซี พี ไอ ของประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งพบว่าตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ดัชนี ซี พี ไอ ของประเทศไทยยังคงทรงตัวอยู่ระหว่าง สามสิบห้าถึงสามสิบหก คะแนน จาก ร้อย คะแนน อย่างล่าสุดที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่อ สามสิบ มกราคม หกเจ็ด ซี พี ไอ ของประเทศไทยก็อยู่ที่ สามสิบห้า คะแนน อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยแปด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศอันเป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศที่ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม เปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียน พบว่าดัชนี ซี พี ไอ ของสิงคโปร์นั้นสูงถึง แปดสิบสาม คะแนน มาเลเซีย ห้าสิบสาม คะแนน และเวียดนาม สี่สิบเอ็ด คะแนน มีเพียงอินโดที่ใกล้เคียงสูสีกับไทย สะท้อนให้เห็นว่าการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศเหล่านี้ต่ำกว่าไทยเรา มีความโปร่งใสในการทำธุรกิจดีกว่าประเทศไทยทั้งสิ้นหลายฝ่ายออกมาสะท้อนปัญหาคอร์รัปชันในประเทศว่ามันจะดีขึ้นได้อย่างไร เพราะจนวันนี้เรายังควานหาตัวเองไม่เจอเลย หน่วยงานและองค์กรทำหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตทั้งหลายแหล่ แม้แต่สำนักงานปปช.เองก็เถอะ กว่าจะตรวจสอบลงโทษขบวนการทุจริตคอร์รัปชันแต่ละเรื่องได้ ก็ล่วงเลยชนิดที่จำไม่ได้แล้วว่า เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ปีไหน พ.ศ.ไหนเอาแค่กรณีเสาไฟกินรีของอบต.ราชาเทวะ ที่พาเหรดจัดซื้อกันอย่างอึกทึกครึกโครมกันเป็นพันล้านก่อนหน้านี้ ขนเอาไปติดตั้งกันทุกตรอกซอกซอย แม้แต่บ่อปลาหรือป่าหญ้าแพรกก็ยังอุตส่าห์ติดให้ไม่มีเว้นนั้น สำนักงานปปช.ได้สั่งลงโทษเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องถึงไหนแล้ว ฟ้องหัวเอาคนผิดผู้เกี่ยวข้อง มาลงโทษได้สักคนหรือยัง และเรียกเงินคืนหลวงได้สักบาทสักสตางค์กันหรือยัง ตัวบริษัทที่ผูกขาดขายเสาไฟพวกนี้ให้หน่วยงานอย่างมีเลสไนนั้น ปปช.ได้มีการลงโทษขึ้นแบล็คลิสต์ขึ้นบัญชีดำสักรายไปหรือยัง หรือกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ส่งสำนวนผลสอบสวนกรณีฮั้วประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม บางขุนนนท์มีนบุรีวงเงินกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ล้าน ให้คณะกรรมการปปช.ดำเนินการไต่สวนเอาผิดผู้เกี่ยวข้อง ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งยังมีพรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นเรื่องปปช.ดำเนินการไต่สวนเอาผิด อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ต่อกรณีฮั้วประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้ม โครงการเดียวกันนี้ จนป่านนี้ขนาดศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้อดีตรัฐมนตรีคมนาคมที่ถูกพาดพิงถึงพ้นตำแหน่งและต้องยุติบทบาททางการเมืองไปแล้ว สำนักงานปปช.ก็ยังไม่มีการตั้งเรื่องสอบคดีอื้อฉาวที่ว่านี้ไปสักแอะ หรือกรณีที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเครือข่ายภาคประชาชนและสส ร้องให้ปปช.ตรวจสอบเอาผิดบอร์ดกสทช.กรณีอนุมัติดีลควบรวมธุรกิจระหว่าง True ดี แท็ก เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ มีผลประโยชน์ทับซ้อน ถือหุ้นโยงใยกันไปมา หรือกรณีการร้องปปช.สอบกระบวนการสรรหาเลขาธิการกสทช.เป็นไปโดยมิชอบ และกรณีกสทช.อนุมัติเงินสนับสนุนถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ไม่เป็นไปตามประกาศหลักเกณฑ์กสทช.ล่าสุดนี้สภาองค์กรเพื่อผู้บริโภคก็เพิ่งจัดทำรายงานครบขวบปีของดีลหลอมรวม True ดี แท็ก ออกมา ซึ่งสรุปให้เห็นว่าบอร์ดกสทช.ละเลยปฏิบัติหน้าที่จนทำให้ประชาชนผู้บริโภค ผู้ใช้บริการถูกโขกสับค่าบริการมือถือและอินเทอร์เน็ตกันยังไง ไอ้ที่ว่าตั้งเงื่อนไขก่อนควบรวม ต้องปรับลดราคาค่าบริการลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอาเข้าจริงเอกชนก็ไปเอาโปรโมชั่นแจกซิมฟรีไปเคลมว่าลดให้แล้ว แต่ของจริงนั้นกลับมัดมือชกโขกค่าบริการเพิ่ม มีสักกี่เรื่องที่ปปช.ขยับตัวลงมาดำเนินการให้เห็นเป็นรูปธรรมบ้าง ที่เห็นและเป็นไปอย่างกรณีนาฬิกายืมเพื่อนนั้น เปิดผลสอบออกมาก็มีแต่ทำเอาผู้คนในสังคมสาปส่ง ผู้คนพากันสัพยอก องค์กรปปช.น่าจะปรับเปลี่ยนชื่อเป็นองค์กรปกปิดแช่กันไปแล้ว เอาว่าขนาดโครงการปาล์มอินโดมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านที่บริษัทลูกปตท.หรือ พี ที ที เข้าไปลงทุนในอินโดนีเซียอย่างใหญ่โต สร้างความฮือฮาให้กับนักลงทุนผู้ถือหุ้นปตท.ในอดีต ก่อนจะเผชิญปัญหาโครงการล้มลงกลางคัน เพราะความขัดแย้งภายใน หรือจะเพราะอะไรก็ตามแต่ สุดท้ายมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนภายใน และส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปช.ดำเนินการไต่สวนมาตั้งแต่ปีมะโว้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โน้นแล้ว ผ่านมาวันนี้คืบหน้าถึงไหน เริ่มสอบผู้บริหารระดับบิ๊กในปตท.ไปสักคนหรือยังท่านประธานที่เคารพ
กองบรรณาธิการสืบจากข่าว รายงาน